อ่ะ คลิปนี้มาพูดถึง ม็อบ ควายทั้งประเทศนะครับผม หรือย่อๆก็คือคอปทครับผม เท่ากับม็อบควายทั้งประเทศนะครับผมนะ ที่ออกมาคัดค้านทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตนายกทักษิณเนี่ย คือจะมารักษาตัวนอกเรือนจำก็ไม่ได้ จะมา จำคุกนอกเรือนจำก็ไม่ได้ พวกมึงนี่มันเกินไปแล้ว มึง มึงไปขู่ทั้งศาล ขู่ทั้งเรือนจำ ขู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอ ในประเทศไทยเนี่ยกูถามจริง พวกมึงมีอำนาจมากขนาดนั้นเลยเหรอ หืม มึง มึงได้น้ำเลี้ยงมาจากใครวะ กูไม่เข้าใจเลย ทำไมมึงไม่เลิก ไม่แล้วสักที ในเมื่อท่านก็ติดคุกไปแล้ว ท่านอายุก็เจ็ดสิบห้า แปดสิบแล้ว มึงคิดถึงพ่อแม่ปู่ย่าพวกมึงไหม เออ มึง โอ้โห อคติมากจนล้นเหลือจนแบบเหลือเกินจริงๆนะ ไอ้ม็อบควายทั้งประเทศเนี่ยนะ บอกตรงนะ กูไม่เห็นด้วยเลยกับการที่มึงจะไปไล่ล่าคนคนเดียวนะ เรื่องมีตั้งหลายเรื่องทำไมมึงไม่พูดถึงมั่ง เพื่อทำเพื่อบ้านเมือง มึงทำเพื่อความจงเกลียดจงชังของพวกมึงล้วนๆใช่ไหม กูถามจริง มึงไม่ได้ทำเพื่อบ้านเมืองเลย ถ้ามึงทำบ้านเมืองมึงถามว่าทำไมไม่ถามว่า เอ้ย เปิดด่านทำไม จะรีบเปิดด่านทำไมอย่างเงี้ย เออ กูเห็นว่าทำเพื่อบ้านเมือง ทำเพื่อประเทศชาติกู กูเข้าใจ เออ คดีหัวสวเงี้ย มันเป็นความผิดที่หมายความว่ามันทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีในประเทศไทยเนี่ย ไอ้พวกสวนี่ร้ายแรงมากนะ กูบอกตรงนะ คดีพวกเนี้ยมึงแทนจะพูด มึงไม่พูด มึงไปไล่ฆ่าเอาแต่อดีตนายกทักษิณคนเดียว ถึงท่านจะติดคุกติดตารางไปแล้ว พวกมึงก็ยังไม่ลดไม่ละ ไม่วาไม่สอก กูไม่เข้าใจเลยว่า พวกมึงจะเอากันถึงตายเชียวเหรอ หืม อืม นิสัย นะ เลิกได้สมควรเลิกนะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจัดม็อบมาเพื่ออะไร เพื่อไล่ล่าคนคนเดียวเหรอ เป็นใบสั่งใครเหรอ ไล่ล่าอดีตนายกทักษิณคนเดียวเลยใช่ไหม ฮะ มึงไล่ล่าตระกูลชินวัตรอย่างเดียวใช่ไหม มึงไม่ไล่ล่าพวกอื่นเลย ถูกต้องไหม มึงทำเพื่ออะไรกันวะ กูไม่เข้าใจ ฮะ เฮ้ย มึง มึงมีพ่อแม่พี่น้องหรือเปล่าวะ มึงมีครอบครัวหรือเปล่าวะ ถามจริง พ่อแม่พี่น้องมึงเห็นดีด้วยเหรอ ญาติโกงโหติกามึงคงเห็นดีด้วยนะ สงสัยจะยุเออนะสนับสนุนกันนะนะ อืม ไอ้ ผู้ว่าจ้างนี่แม่งก็สุดยอดเลยนะ จ้างมาไล่ฆ่าทักษิณอย่างเดียว ไล่ล่าทักษิณอย่างเดียวใช่ไหม ชีวิตพวกมึง ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ว่างั้นเถอะ โอ้โห <sighs> ไอ้ฝากนี้คลิปนี้ก็บอกไปให้ถึงไอ้พวก ม็อบคอปท สำหรับกูความหมายคือควายทั้งประเทศครับผมนะเออความหมายพวกมึงมีแค่นี้ โอเคนะครับรู้เรื่อง มึงไล่ล่าไม่มีวันหยุดวันหย่อนกันเลยเหรอกูถามจริง ทำไมไม่เลิกมั่งทำไมไม่คิดว่าเอ้ยฮะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วนี่มึงไปบีบทั้งศาลไม่พอ มึงมาบีบไปเรือนจำเขาอีก บีบ บีบอธิบดีกรมนู้นกรมนี้เขาอีกมึงโอ้โหมึงอำนาจใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะกูบอกตรงจนแบบว่ากูถามจริงน้ำเลี้ยงพวกมึงเนี่ยมาจากไหนกูอยากรู้ชิบหายเลยจริงๆวะแม่งเอาเงินจากไหนมาม็อบกันมาคุยกันวะทุกวันเนี่ยมาประท้วงกันทุกวันเนี่ย มึงเอาเงินจากไหนวะนายทุนคนนั้นมันเป็นใครวะ แต่มันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะกูรู้อาจจะใช้เงินวันละหมื่นวันละแสนเนี่ย พวกมันอาจจะไปโกงมาเอาไปค้าสิ่งผิดกฎหมายมาเนี่ยเพื่อให้ประเทศชาติไม่ได้มีความสุขความเจริญเนี่ย ไม่ให้คิดจะทำอะไรได้เนี่ยมันไล่ล่า อดีตนายกทักษิณอย่างเดียวเพื่อ ไม่ให้ประเทศนี้สงบสุข ให้รัฐบาลใครเข้ามาเป็นรัฐบาลนี่ก็ปั่นป่วนไปหมดมีแต่ไล่ล่าอดีตนายกทักษิณอย่างเดียวถามถามคดีทักษิณอย่างเดียวคดีทักษิณอย่างเดียวไม่มีคดีอื่นเลย เออ ว่าสวเอ่ยเขาก็โดงเอ่ยก็ไม่พูดเปิดด่านเอ่ยก็ไม่พูด พูดแต่เรื่องเดียว อดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตร และคนที่ข้างๆต้องโดนหมดต้องอะไรหมดโอ้โหพวกมึงนี่แม่งอคติจริงๆเลย จิตใจแม่งมืดบอดจริงๆเลยว่ะกูบอกตรงนะ <sighs> พวกมึงนี่เป็นองคุลิมานกับชาติมาเกิดเหรอ หรือว่าเทวทัต น่าจะเป็นเทวทัตมากกว่าองคุลิมานยังกลับใจได้นะแต่กูว่าพวกมึงอ่ะ เป็นเทวทัต กลับชาติมาเกิดนะ สักวันหนึ่งพวกมึงก็โดนอ่ะ ไอ้ไอ้ธรณีสูบสักวันหนึ่งนะกูบอกตรงสักวันหนึ่งนะ ที่มึงหมดน้ำเลี้ยงหมดหมดอะไรแล้วพวกมึงจะโดนธรณีสูบสักวันหนึ่งจำไว้นะ สำหรับกูนะม็อบคอปทหมายความสำหรับกูคือควายทั้งประเทศโอเครู้เรื่อง